สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพี่เปียรีวิวนะคะ วันนี้พี่เปียจะพามารีวิวน้ำหอมนะคะ ไปดูกันนะคะว่าน้ำหอมอะไรนะคะ พี่เปียเพิ่งสั่งเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะคะ เป็นน้ำหอมของ Bath and Body Works นะคะ โอเค เราไปดูกันเลยนะคะ พี่เปียสั่งมา 3 เซตนะคะ ยังไม่เคยไปทดลองกลิ่นในช็อปเลยนะคะ ว่ากลิ่นเป็นยังไงนะคะ ก็สั่งออนไลน์ไปเลยนะคะ ว่ามันลดราคาอยู่นะคะ เซตนี้นะคะราคา 34 เหรียญนะคะ ประมาณ 1,000 บาทไทยนะคะ เซตนี้ก็ 15 เหรียญนะคะ ก็ประมาณ 450 นะคะ เซตนี้ก็ประมาณ 450 เหมือนกันนะคะ มันเซลล์นะคะ ถ้าราคาเต็มนะคะ อยู่ที่ขวดละ 450 นะคะ แต่วันนี้ก็คือเซตละ 450 นะคะ เซตนี้ประมาณ1,000นะคะ เป็นเซต special นะคะ เป็นของ Limited Edition นะคะ ของวันคริสต์มาสนะคะ ค่าส่งนะคะประมาณ 6 เหรียญนะคะ 180 บาทนะคะ ค่าส่งนะคะ ซื้อในช็อปที่อเมริกานะคะ สั่งประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็ได้นะคะ ค่าส่ง 6 เหรียญนะคะ เรามาดูนะคะว่ามีกี่กลิ่นนะคะ ตอนนี้ก็พี่เปียสั่งมา 3 กลิ่นนะคะ 3 กลิ่น มีกลิ่น cherry blossom นะคะ เป็นกลิ่น signature นะคะของ Bath and Body Works นะคะ แล้วกลิ่นที่ 2 นะคะ เป็นกลิ่น Pure Wonder นะคะ กลิ่นนี้ก็เขาเคลมว่าหอมนะคะ พี่ก็เลยลองซื้อมาดูนะคะว่ากลิ่นจะหอมจริงไหมนะคะ แล้วกลิ่นที่ 3 นะคะ เป็น limited ของช่วงฤดูหนาวด้วยนะคะ กลิ่นนี้นะคะ Snowflake and Cashmere นะคะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ เส้นขาดนะคะ ไว้เสียนะคะ เดี๋ยวก็ได้ถุงมานะคะ ถุงมันก็นี่ค่ะ แถมมานะคะ แล้วก็มี hand cream ด้วยนะคะ แต่ละเซตนะคะก็มีครีมอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็นตัวโคโลนนะคะ ตัวฉีดนะคะ น้ำหอมฉีดนะคะ แล้วก็เป็น body cream นะคะ ตัวนี้ แต่เซตอื่นนะคะ จะมีเป็น body lotion นะคะ body lotion นะคะสามกลิ่นเรามาดูกลิ่นแรกกันเลยนะคะ กลิ่นแรกนะคะ ก็เป็นกลิ่น signature ของ Bath and Body Works นะคะ กลิ่น cherry blossom นะคะ Japanese cherry blossom กลิ่นนี้นะคะมันจะเป็นน้ำสีแดงนะคะ ถ้าฉีดใส่เสื้อขาวเพื่อนๆระวังด้วยนะคะ ลองฉีดกลิ่นดูนะคะ ฉีดนิดเดียวนะคะ กลิ่นหอมดอกไม้นะคะ เป็นดอกซากุระนะคะ กลิ่นนี้เป็นหอมกลิ่นดอกซากุระแล้วก็ดอก cashmere นะคะ หอมให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ กลิ่นคล้ายๆ Dior J'adore เลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นคล้ายๆ Dior J'adore เลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ถ้าจะให้ติดทนก็ต้อง ใช้ควบคู่กับ body cream นะคะ จะติดทนแล้วติดทนทั้งวันนะคะ ใช้คู่กับ body cream จะติดทนทั้งวันนะ body cream ก็หอมด้วยนะคะ โอเค กลิ่นนี้ก็จะหอมเป็นดอกซากุระ กลิ่นหอมนะคะ มีเสน่ห์มากเลยนะคะกลิ่นนี้ แล้วเราก็ไปดูกลิ่นต่อไปกันเลยนะคะ กลิ่นต่อไปนะคะ ก็เป็นกลิ่น Pure Wonder นะคะ โอ้กลิ่นนี้หอมมากเลยนะคะ กลิ่นนี้หอมมากนะคะ มันจะผสมนะคะกลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็กลิ่นดอกมะลินะ หอมมากเลยนะคะกลิ่นนี้ มาดูโลชั่นกันนะคะ ว่าหอมหอมไหมนะคะ โลชั่นนะคะเขาเคลมนะคะว่าจะสดชื่นนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื่นนะคะ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มีส่วนผสมของ shea butter แล้วก็วิตามินอ e นะคะ ตัวนี้ ต้องทาคู่กันนะคะ หลังจากอาบน้ำนะคะ จะหอมมากเลยนะคะ หอมนะคะ หอมหวานนะคะ ตัวนี้เป็นลุคสาวหวานนิดหน่อยนะคะ นิดนึงนะคะ ตัวนี้สาวเซ็กซี่นะคะ ตัวนี้สาวหวานนะคะ แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่น snowflake and cashmere นะคะ เป็น ตามตัวนะคะ เป็นเกล็ดหิมะนะคะ เกล็ดหิมะนะคะ ตัวนี้ เกล็ดหิมะในห้วงความฝันนะคะ ชื่อของมันเป็น season ของมันนะคะ เป็น season ช่วงฤดูหนาวนะคะ พี่เปียสั่งมานะคะ เพราะว่าขวดสวยนะคะ สีสวยนะคะ สีทองนะคะ เรามา test กลิ่นดูนะคะ ว่าเป็นกลิ่นเป็นยังไงนะคะ ฉีดนิดเดียวนะคะ หอมกลิ่นวานิลาชัดมากนะคะกลิ่นนี้ หอมนะคะวานิลากลิ่นหอมหวานนะคะกลิ่นเหมือนขนมนะคะ ตัวนี้ จะเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ เด็กๆนะคะ วัยรุ่นนะคะ วัย teen วัยใสนะคะ มาดูโลชั่นกันนะคะ โลชั่นยังไม่ได้แกะนะคะ เราแกะกันเลยนะคะ โลชั่นนะคะต้องทาควบคู่กันนะคะ โลชั่นก็หอมนะคะ ถ้าอาบน้ำนะคะต้องทาโลชั่นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสเปรย์นะคะ แต่ตอนนี้พี่เปียอยากจะ test ตัวนี้ก่อนนะคะ หอมมากเลยนะคะกลิ่นนี้ก็จะเป็นกลิ่นคุณหนู 100% เลยนะคะ หอมนะคะสำหรับวัยเด็กนะคะ ตัวนี้ หอมมากเลยนะคะ โอเคทั้ง3กลิ่นนี้นะคะ ก็หอมทั้ง3กลิ่นเลยนะคะ แนะนำเพื่อนๆไปซื้อได้นะคะ ตัวนี้ก็หอมมากนะคะ ตัวนี้ให้ number one นะคะ ที่1นะคะ สำหรับพี่นะคะ แล้วก็อันนี้อันที่2นะคะ อันนี้อันที่3นะคะ แต่ว่าทั้ง3กลิ่นนะคะหอมแตกต่างกันนะคะกลิ่นนี้จะให้ลุคเซ็กซี่กลิ่นนี้ก็คือสาวหวานนะคะกลิ่นนี้ก็คือจะเป็นเด็กๆนะคะ วัยทีนนะคะ กลิ่นนี้หอมหอมมากเลยนะคะ โอเคขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าพี่เบย์จะพามารีวิวน้ำหอมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจไปซื้อว่าจะชอบกลิ่นไหนนะคะ ในช็อป Bath and Body Works นะคะ หากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่เปียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย